วันวันนี้ภูมิไปตากฝรั่งคะ
ไปตัดน้ำวันนี้ได้กี่ลูกนะ อ่ะภูมิถือกะละมังให้ปู่ อืมไป นี่ลูกใหญ่ไหมทำงี้ทำงี้เอามือบังไว้ อ่ามือบังไว้หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้ อืม อ่ะผมรับ อ้าวแกะถุงออกลูก อืมแกะออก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  อ่ะแกะออกมาเดี๋ยวเก็บถุงพลาสติกไปทิ้งกัน
อืม เห็นลูกใหญ่ ใหญ่ใช้ได้ใหญ่ใช้ได้
ได้แล้วใส่กระมังไว้ อ่าเดี๋ยวเก็บถุงไปทิ้งด้วยนะ
อันนี้เน่าไหม
อ่ะ ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ วางเบาๆลูกได้กี่ลูกแล้ววางเบาๆวางเบาๆเออได้กี่ลูกละสี่แล้วเอาไปดูที่ไปดูที่มีอีกเปล่าตามปู่ไปลูกไหนเก็บได้
ไม่ได้บอก
อ่ะปู่บอกหลานสิว่าดูยังไงสุก
ขาวๆนี่เลย
ดูขาวๆเห็นไหมมีขาวๆไหมคุณดูที่
อะไรเล็ก
อ่ะดูที่ลูกเล็กใช้ไม่ได้ลูกเล็กใช้ไม่ได้
อืม ใส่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 ไม่ใส่
อ่ะแกะถุงออก แกะพลาสติกออกลูก
แต่ลูกนี้ลูกนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลูกนี้เล็กหน่อย อ่ะพี่ภูมิครับ ลูกนี้เล็กหน่อยลูก
อ่ะภูมิ take this
มันมีมด
ไม่เป็นไรนะใส่ก่อน
เคาะเคาะลูกเคาะเคาะ
นี่ลูกนี้ได้เปล่าลูกนี้
อ่ะเก็บให้หมดเลยภูมิเก็บให้หมดเลยลูก นี่ครับ อ่ะ
เก็บกระดาษ
อ่าตัด
นี่นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดนะอ่ะมองมองมอง
ตัดไปเลยตัดไปเลย
เอาตัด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 เลยครับกด
แต่ไม่ได้
กดเลย
กดแรงๆปู่ช่วยกดหน่อยอ่าอ่าโอเค
อ้าวจับถือถือลูกถือลูกถือให้ป๊าป๊า
อ่าได้กี่ลูกกันเนี่ย อันไหนภูมิขายของหน่อย
ครับลูกใหญ่มากครับ
อ่ะนับได้ครับได้กี่ลูกลูกไหนหยิบมานับดิ อืม ที่มือด้วย สิบลูกพอดีเลยเหรออ๋อโอเค
เหลือสิบเอ็ด
อ้าวพี่ภูมินับอ่ะป๊าไม่ได้นับอ่ะได้กี่ลูกอะลูก เหลือเต็มต้นเลยไม่ได้เลยเต็มต้นเลย คราวหน้ามาเก็บใหม่ เนี่ยที่ปู่ห่อไว้เห็นไหม มีสองต้น เอาครับ
วันนี้ได้สี่ลูกค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย